สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านมายัง แปซิฟิกพาร์คศรีราชานะครับมาที่ ชั้นแปซิฟิกฮอลล์ชั้นหนึ่งนะครับ เป็นงานแปซิฟิค ฟลอร่านะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับงานนี้ก็จะจัดถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมื่อวานวันแรกนะครับผมจะพาท่านมาดูว่าเรามีอะไรบ้างที่ให้ท่านได้รับชมนะครับ ก็จะมี ภาพรวมโดยโดยโดยทั่วไปนะครับของที่นี่จะมีกุหลาบ นะมีดอกกุหลาบแล้วก็มี พันไม้ต่างๆเดี๋ยวจะพาท่านไปเดินชมจุดต่างๆว่า มีความสวยงามอย่างไรนะครับสิ่งนี้ก็จะเป็นไม้ทั่วๆไปไม้จัดสวนและนี่จะเป็นบอนไซซึ่งปีที่แล้วผมก็ได้มาถ่ายให้ท่านได้ชมไปแล้วนะครับตรงนี้ มีอุปกรณ์ต่างๆขายเยอะแยะไปหมดเลยนะ ซีกโน้นก็จะมีผลไม้นะครับมีกล้วยมี ส้มโอมี บอนนะบอนสีเดี๋ยวจะไล่ไปเป็นจุดๆไปนะครับให้ท่านดูเราจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะนะเริ่มจากด้านหน้าก่อน นะเป็นไม้ตัดดอก ครับตรงนี้เป็นกล้วยไม้ที่ผ่านการประกวดแล้วนะครับนี่ ได้รางวัลที่ที่สอง นะรางวัลที่สอง อันนี้รางวัลที่สามสีเหลือง รางวัลที่หนึ่งนี่รางวัลที่หนึ่งนะ แอนนี่แบ็ก แอนนี่แบ็กรางวัลที่หนึ่งเนี่ย นี่รางวัลที่สาม อื่นๆโอ้โหมี หลาก หลายเลยนะครับการประกวดนี่มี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 หลายประเภทโอ้โหดูยากมากเลย แต่ละดอกก็สวยงามมาก เนี่ยเป็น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 กล้วยไม้ที่มีความความงามมากเลยนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย แอนนี่แบล็ก นะรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็ ที่สองสีเหลือง ที่สามก็สีเหลืองนะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ สิ่งนี้ก็มีครับนี่เยอะแยะเลย นะก็เป็นเป็นเป็นตระกูลน่าจะเป็นตระกูลหวาย นะครับตรงนี้ แต่ละ เนี่ยอันนี้ก็รางวัลที่หนึ่งนะสีแดงสวยมาก จกกวนจกกวน นะจกกวน อ่า อือหือ สวยสวยสวยเอาละตรงนี้เป็นกล้วยไม้ตะกุน นอนเซลงาช้าง เดหลีด่างช่วยฟอกอากาศดูดซับสารพิษ นะครับนี่หลักทรัพย์หลักทรัพย์สวยมาก ต้นละแปดสิบสามต้นหนึ่งร้อยสองร้อยบาทนะครับทรัพย์มงคล รับเงินรับทอง ไม้กวนอิม นะครับตระกูลนี่ แคคตัสนี่จัดสวยมาก เนี่ยไผ่กวนอิมเห็นไหมไผ่กวนอิม ลิ้นมังกร นะ เอามาอีกอีกแผงหนึ่งแผงนี้ก็ ก็จะมี นี่ราคาแปดสิบบาท มีกระถางขายด้วยนะกระถางนี่กระถางชุดละยี่สิบบาทก็คือมีมีตัวกระถางแล้วก็มีถาดที่รอง ที่รองกระถางด้วย แหม่มกล้วยหอม โอ้เยอะแยะไปหมดเลย นี่ยี่สิบบาทนะยี่สิบบาท กระถางละยี่สิบ โอ้มาที่นี้ก็เป็นไม้ใบนะสวนเนี่ยเป็นเนี่ยจัดสวนแนวตั้งก็ก็จะเป็นแผงแล้วเรียงกระถางขึ้นมาพอเรียงกระถางขึ้นมาก็เอาเอาใบไม้ใบใส่ลงไปนะเป็นแผงแผงสวยมากเลยแล้วมีชื่อแตกต่างกันไปนะเปปเปอร์หยก พลูใบเงินพลูทองพลูฉลุ พลูปีกนก พลูสนิม นะก็กระถางละยี่สิบยี่สิบกุมารเรียกทรัพย์ เงินไหลมาด่างชมพู พลูหัวใจทองพลูอินโดอุดมทรัพย์ กวักเงินพลูบาซิน ห่อเงินห่อทอง นี่ห่อเงินห่อทองยี่สิบบาท ออมชมพูมินพลอยชมพูหัวใจแนบ เล็บคุดด่างพลูงาช้างออมเงินแคระเออนี่สวยมากนี่เก็บคุดเล็บคุดด่างนี่สวย นะอือหือ นี่ก็พวกแก้วแก้วแคระ แก้วแคระ ใบนิดเดียว ลิ้นมังกรแคระอืม ไข่มุกนำโชคโอ้โหตระกูลไม้เล็กๆนี่ ค่อนข้างที่จะหลากหลายสายพันธุ์นะนี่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  มะพร้าวทะเลทราย นะมะพร้าวทะเลทรายนี่นี่นี่ อือหือ แล้วก็บันบันไดเศรษฐีพลูบาซินเยอะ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 มากนะ เศรษฐีนำโชคภูแอปเปิลกวนอิมไผ่เงินโอ้โหนี่บอนสี โอ้โหนี่สวยมาก บอนสีสี่สิบบาทนะครับสามต้นร้อย โอเคแล้วเนี่ยสวยงามมาก อืม โอ้โห โอ้ซิกนี้เยอะเลยโอ้ยสวยงามมากเลยเยอะเลยแล้วมีชื่อแตกต่างกันไปนะทรัพย์เจริญนี่สามต้นร้อยเหมือนกันสี่สิบบาทโอ้ซื้อไปนี่คุ้มค่าเลยนะความงามความงามดูแล้วเจริญเจริญตาเกินราคานะอันนี้ต้นใหญ่ขึ้นมาอีกก็แปด แปดสิบบาทรัตนสิงห์ คุณหญิงสิบหมื่น ยาติกาธิดาสวรรค์พันดาวพรสวรรค์ทรัพย์เจริญโอ้เยอะแยะหมด โอ้ย นะอันนี้ก็จะมาซิกนี้ก่อนนะนี่ต้นละสองร้อย นะต้นละสองร้อยเดี๋ยวดูกันไปก่อน โอ้ละลานตาเลยเนี่ยมันต้องมาดูด้วยตัวเองนะเนี่ยนะต้องมาดูซิกนี้ก่อนนะอีกแผงหนึ่ง นี่ช้อนเงินช้อนทองนะช้อนเงินช้อนทอง แล้วก็ลิ้นมังกร เศรษฐีเงินหนามปักมรกต ฟลูบราซิล สามสีร้อยหนึ่ง ชายชนเศรษฐีพันล้านมั่งมีสีสุขนี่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 มั่งมีสีสุข สวยมากนะบ้างมีสีสุขดีใบโอ้โหแดงชัดเลย หลากหลายรักเอ่ยมหาเศรษฐี พรสวรรค์พรหมพิมานพันดาว ดาราลายเรนูนครนะนอกจากมีมีพันไม้ต่างๆจำหน่ายแล้วก็มีเนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็มีพวก เอ่อ อันนี้สัตว์นะเอ่ออาหารเสริมต่างๆนะนะก็ มากพอสมควรนะ มาเดินชมกันแล้วถูกใจก็ ก็ซื้อไปนะนี่มีดมีดสวยเนี่ยมีดสวยนะ อืม คมกริบเลย นี่ราคา นี่ราคาร้อยยี่สิบ นะนี่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบมีหลายราคานะก็เลือกซื้อใช้ตาม ตามประเภทของงานที่ต้องการใช้นะครับเอาเรามาดูดูต้นไม้ต่อ อันนี้จะเป็นพวก เออหน้าวัวนะต้นหน้าวัว สวยมากเลย อือหือ หน้าวัวก็มีหลากสีนะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ อือหือ แล้วกระถางก็สวยนะมีกระถางใส่เนี่ย ต้นดอกไม้สวยแล้วมีกระถางสวยก็ช่วยให้ ดูดีขึ้นเอามาซิกนี้ก็เป็นไม้เล็กๆไม้จัดสวนเล็กๆนะ แล้วจะมี นี่ เดซี่เดซี่ฟรีเบน นะดอกเดซี่ แล้วนู่นฟ้าประดิษฐ์ แปดสิบบาทนี่กระถางละแปดสิบนะ อันนี้ก็ นะไม้แขวนอันนี้เดซี่ม่วง เดซี่ม่วงร้อยห้าสิบกระถางเนี่ยร้อยห้าสิบเนี่ย นะ เนี่ยเนี่ยร้อยห้าสิบสวยมากเวลาอยู่รวมกลุ่มกันแล้วจะดูดูดีนะดูเด่นเนี่ยดอกนิดหนึ่งดอกนิดหนึ่งเนี่ยเห็นไหม นิดเดียว โอ้นี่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  ซูมเข้าไปใกล้ๆนะเก็บใกล้ๆนะ อันนี้อะไรก็ไม่มีชื่อนะบางทีก็ผมมาดูก็ไม่รู้จักชื่อพันไม้เพราะว่ามันมีความหลากหลาย เนี่ยแต่บองเพชร นะ แต่บองเพชร นี่ดูสิเนี่ยอือหือ โอ้โหเยอะแยะมาก นี่นี่ได้ออกดอกดอกแบบสวยงามมากดอกสวยงาม ซึ่งนงก็จะเป็นตะบองเพชรอีกเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวลองไปดูกันนี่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 ดูที่ออกมาแปดสิบบาทต้นไม้ประดิษฐ์นะแต่ว่าไม่ใช่ของ นะ นี่ประดิษฐ์ ไม่ใช่ของจริงนะ <laughs> เอ้ย จริงหรือประดิษฐ์ประดิษฐ์ <laughs> เออเอามาตรงนี้นี่สามต้นห้าสิบบาท นะเอาไปเลี้ยงไว้นะ นี่ นะ สามต้นห้าสิบบาท นี่แต่ละต้นเนี่ยสวยนี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมบางทีเรามองเผินๆดูว่า มัน แปลกๆแต่ว่าพอไปพิจารณาอยู่ใกล้ๆแล้วมันมีความสวยงามมากเนี่ย อืมต้นนี้สวยเนี่ยดอกสวยนี่ อืมยี่สิบบาทเอง กระถางละยี่สิบนี่ถ้าเราเอาไปรวมๆกันเยอะๆแล้วเรียงกันไว้นะจะมองเห็นดอก ดอก ต่างสีนะดอกต่างสีแล้วมันทำให้ดูงดงามเห็นไหมโอ้โห ยี่สิบบาทเองนะครับนี่หกต้นร้อยสิ่งนี้ก็จะมีเยอะเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้หน่อย โอ้ไม้พุ่มเล็กๆนี่นี่นี่ นี่ดอกสีออกสีม่วง นะม่วง นี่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 นะ คาร์เนชั่น เนี่ยดอกคาร์เนชั่น อื สวยมากเลยแววมายุรา หรือญี่ปุ่นสี่สิบบาทสามต้นร้อยเดือนฉาย อืมอันนี้คาร์เนชั่นก็ ต้นละสี่สิบบาทเหมือนกันนะสามต้นร้อยโอ้อันนู้นสีม่วงสวยจัง
และ Young Smart Farmer โดยตรงชมการประกวดกล้วยไม้
Balloon Flower แล้วก็
กิจกรรมเวิร์กช็อป
ม่วงเทพรัตน์ หลากหลายหลากหลาย
พฤษภาคมงานโปรโมชั่นชั้นดีศูนย์การค้าแปซิฟิคพาร์คศรี
ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับการพามาชมงาน แปซิฟิค ฟลอร่า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดีครับ